ใครก็ได้เปิดให้มันหน่อยเดี๋ยวสงสาร
โอเค
โอเคไหม สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะยังไม่ได้ตั้งเฟรม
อ่ะพี่ฟรีนมาทางนี้หน่อยนะคะทีละคนนะที่แบบ เพราะว่าเลนที่ได้แค่นี้
เอา เอาเลิก
อ่ะเอาน้องเบสจ๋าโอเคค่ะ โอเค
ค่ะ
ไปนะคะทุกคน อ่ะฟรีนเบคกี้ขา
ค่ะ
เดินทางมายาวไกลบ้างวันนี้ฉากสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างเราสองคนความรู้สึก
ฮ่า
โอ้กว่าจะมาถึง
<laughs> ยากมากใช่ก็รู้สึก
ใช่ค่ะ
โล่งอกแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคิวเพราะว่า
อือหือ
ทุกซีนไม่มีอะไรไม่มีอันไหนง่ายเลยค่ะ
จริง
ใช่ยากทุกซีนเลย
ถึงวันนี้ว่าจะง่ายแล้วแต่ก็
ก็ยากอยู่ดี
ยังยากอยู่
ยังยากอยู่ดีค่ะใช่
ตลอดระยะเวลาในการทำงานของเราสองคนมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยขนาดไหนเพื่อให้มาเป็นสวมบทบาทนี้
ของฟรีนอะเปลี่ยนเยอะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าคุณปิ่นเขาจะ
อืม
มีความเรียบร้อยค่ะแบบอ่อนอ่อนช้อยมากแบบอ่อนหวานอ่อนโยนแบบเหมือนผ้าที่พับไว้อะแต่น้องฟรีนอะไม่ใช่เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเล่นเป็นเขาเราก็รู้สึกไม่ได้เป็นตัวเองเลยขนาดนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนแรกๆก็จะเกรงๆนิดนึงรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แบบช้าจังทำอะไรประมาณนั้นแต่ว่าพอแบบได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆจนถึงวันนี้คิวสุดท้ายก็รู้สึกว่า
งานเออ
ก็
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วใช่ค่ะรู้สึกว่าไม่ได้ขัดใจกับเขาใช่
เหมือนเรานิ่งตามเขาไปแล้วปะ
เย็นขึ้นคิดว่าใช่ค่ะแบบก็
เรียบร้อย <laughs> เหรอ
หรอ
เหรอ
<laughs> ทำไม
อ่ะเบกกี้นะลูก
ของเบกกี้ นี่ว่ามีความคล้ายอนินเยอะ
เหมือนเลย
มากๆจริงๆก็คือเบกกี้เลยแหละแต่ว่าที่ยากที่ทุกคนน่าจะรู้ก็คือภาษา
อืม ใช่ ภาษา
คิวแรกๆอ่ะคิว1 ถึง 10อ่ะภาษาไม่เข้าปากหนูเลยแล้วหนูเครียดมากว่าทำยังไงดีทำยังไงดีให้ว่าการถ่ายทำให้มัน
เข้าปากเลย
flow กว่านี้เพราะว่าแบบหนูกลัวทุกคนเสียเวลาทุกอย่างไปหมดเลยหนูกดดันตัวเองมากๆหนูก็เลยแบบว่าโอเค เรามาทำการบ้านเพิ่มดีกว่าก็คอยปรึกษาพี่ๆทุกคนว่าทำยังไงดีก็ต้องเริ่มจากแบ่งวรรค <laughs> แบ่งวรรคการพูดใช่ค่ะ
แบ่งว่าอ่า
อืม
แล้วก็ ค่อยๆคิดว่าค่อยๆดีขึ้นค่ะยิ่งถ่ายเยอะขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้น
นั่นแสดงว่าเราต้องใช้เวลากับบทมากกว่าเรื่องอื่นเป็นพิเศษ
มากๆค่ะ
มาทุกคนทุกคนค่ะแบบ
everyone ใช่ค่ะ
คุณอาคุณแม่ทุกคนแบบเสด็จเนาะทุกคน
ทุกคนพูดเลยว่าแบบยากมากค่ะ
ยากมากภาษายากมากจริงๆค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่เห็นได้ชัดหลังจากที่แบบว่าเป็นตัวละครสองตัวนี้แล้ว
The same เลยนะ
เบคพูดชัดขึ้น
ขึ้น
เหรอคะ
อ่า
ใช่
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
แบบคนอื่นอ่ะจะเห็นชัดมากกว่าตัวเอง
อืม
พี่มีอะไรเปลี่ยนปะ
อืม นิ่งขึ้นเหรอ
อ่า
หรออ๋อเออ
<laughs> นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
อาจจะใช่เพราะปกติอยู่พีกเหรอ
yeah แต่ก็ยังติดเล่นนะ
โอเค
อ๋อแต่ก็เออไม่ปีนิ่งขึ้นแหละ
อืมประมาณนี้ใช่
อ๋อใช่
ทุกคนคาดหวังว่าอยากจะเห็นอยากจะสิ่งที่จะได้เห็นในปิ่นภักดิ์จะมีอะไรบ้าง
เยอะมาก
เยอะเยอะมากค่ะทั้ง วัฒนธรรมเนาะภาษาเสื้อผ้า
ขนม
ขนม
อืม
อาหาร
อืม
แล้วก็ <laughs> แล้วก็สภาพแวดล้อม
<laughs> อะไร
อืม
ใช่ค่ะ
แบบตัวบ้านแล้วก็
location ทุก
location ใช่ค่ะ location ก็ภาพสวยมากสีสวยด้วยค่ะ
อืม แทบจะรวมทุกสิ่งอย่างของวัฒนธรรมไทยเข้าไปในเรื่องนี้แล้วนะ
ใช
ใช่ค่ะมี่ทุกอย่างเลยเป็นงาน art ดีๆงานหนึ่งเลยค่ะ
อืม แสดงว่าเราระหว่างถ่ายทำเราก็เสพงานพวกนี้ไปด้วยมันได้
ใช
ใช่ใช่ค่ะพอเวลาเราเป็นตัวละครอ่ะเราได้เห็นทุกอย่างเหมือนกันกับที่คนดูได้เห็นเลยเพราะว่าเหมือนเราเหมือนพี่ฟิวอะเขาจะชอบพูดว่าลองคิดว่าเราเป็นคนดูเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเวลาที่เล่นเวลาที่สัมผัสจริงๆเวลาที่ได้ใช้จริงๆ
่ อืม
อืม
ใช่
มันมีทั้งเรื่องของเสื้อผ้าเนาะแล้วก็อาหาร
ค่ะ
อืม
อันไหนยากสุดสองอันนี้สำหรับเรา
เสื้อผ้ากับอาหารเหรอคะ โอ้ยยาก
เออ
ยาก
อินกับอะไรมากที่สุดก็ได้
อาหารไหม
อาหาร <laughs> อาหารค่ะ
เราต้องลงมือทำเองไหมอาหารยังไง
อาหารอ่ะคุณปิ่นอ่ะเขาจะทำเองใช่เพราะว่าเขาเป็นแม่สีเรือนมากแล้วเขาก็จะอยู่กับครัวอยู่ครัวกับคุณอาตลอดใช่แล้วก็
เออคุณปิ่นจะทำใช่
พอเวลาได้กินมันเหมือนเราไม่เคยกินสิ่งนี้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้ลองทำก็โอ้ยากมากใช่แล้วก็
อืม ทุกอย่างใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดค่ะ
แสดงว่า skill การทำอาหารเพิ่มขึ้นเลยของพี่ฟิล์ม
<laughs> อู้เยอะเยอะแน่นอน
เยอะเยอะมาก
อ่า
บางอันแบบช่อม่วงปั้นสิบ
อ่ะ
อะไรเงี้ย
แต่ชอบว่าง่ายนี่สำหรับพี่ฟีนที่พี่ฟีนบอก
เออ
ก็ไม่ง่ายแต่ก็ทำได้ <laughs> ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ค่ะ
แล้วเราอยากลองไปกินล่ะเราสายกินเหรอไปกินฝีมือเขาหรือยังไงเออ
ใช่เราจะคอยแบบว่าคุณปิ่นคะอยากรับประทานอันนี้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 แล้วคุณปิ่นก็จะคอยทำให
กิน อืม ใช้
อืมอ่ย่างนี้เราต้องคอยควบคุมน้ำหนักไหม
มา
เรา
enjoy eating
เราไม่ได้อ้วนเรากินแซ่บบอกเลย
<laughs> กินแซ่บ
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 ในเรื่องของเสื้อผ้า costume นี่ก็บอกว่าสอดแทรกความ
โอ
เสื้อ้ ความเป็นไทยไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อเมื่อวานที
ใส่
่
เมื่อวานใส่ผ้าขาวม้า
น้องใส่ ชื่อว่าอะไรนะผ้า
อ๋อ
ผ้าขาวม้า
ขาวม้า
มีชุดหม้อห้อมมีผ้าขาวม้ามีชุดไทยด้วยมี
อือหือ
ชุด รำ
อืม
รำวะ
รำ
รำรำชุด
รำ
รำรำ
รำชุดร
ชุดรำรำโอ้ยอะไรวะ
รอเรือ
มีชุดรำด้วยทั้งภาคเหนือด้วยค่ะใช่
อือหือ
มี location ของภาค
สวย
ำ
เหนือ
มากสวยมากค่ะ
สถานที่ถ่ายทำถึง location ก็บอกที่สวยๆทั้งนั้นเลยที่แบบว่าที่ไป
ใช
ใช่
ถ่ายทำ
่
ค่ะ
กัน เออจริงๆเราสมบัติสมบุกสมบันขนาดนี้มีความรู้สึกแบบเหนื่อยไหมท้อมั้งไหมระหว่างการทำงานถ่ายทำเนี่ย
ก็ทุกวันแหละค่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่ามันยากมากมันยากด้วยภาษาแล้วก็บทหลายๆอย่างทั้งเรื่องก็ไม่มีซีนไหนง่ายเลยจริง
อืม
ไม่คิดว่าจะมาถึงวันที่ปิดกล้อง
ๆใช่เพราะว่า คิวแรกๆอ่ะเราคุยกันว่าแบบ เราจะถึงคิวที่50ยังไงนะ เราจะไปต่อยังไงนะ
อ่า
เออ
เพราะว่าแบบแต่ละวันอ่ะแต่ละซีนมันแบบกว่าจะผ่านไปได้อ่ะกว่าพวกหนูจะแบบทำให้มันผ่านไปได้แต่ละซีนอะมันยากมาก
อืม แล้วแรกๆอะเบรกจะแตกตลอดเลยแบบว่าถ่ายไม่ครบในหนึ่งวัน
เออใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
มันมีซีนยากสุดที่พอจะพอ spoil ให้ฟังได้ไหมว่าเป็นซีนเรื่องซีนแบบไหนอะไรยังไง
อะไรอะเอาอันไหนดี
ซีนทำอาหารเหรอ
อืม
ไม่ยาก
ซีนจริง
ซีนอารมณ์จะยากไหม
โอ้ยจริงๆจริงๆมันก็คือซีนที่ยากแต่ว่าพอเราผ่านมาแล้วมันกลายเป็นว่าเออเราก็
อ๋อ
เราทำได้แล้วเราข้ามจะก้าวข้ามมันได้
ทำได้ใช่ค่ะ ซีนอารมณ์เหรอสำหรับหนูอ่ะมันอารมณ์ทุกซีนเลยอ่ะเพราะเขาเป็น
อืม
drama queen มากแบบคุณปิ่นอ่ะใช่ก็เดี๋ยวถ้าซีรีส์ on ก็จะได้เห็นว่าแบบ
น้ำตาหมดตัว
แค่ไหนอะค่ะ
ใช่
เรากลัวแบบว่าจะเข้าถึงคนยากไหมด้วยภาษาด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าไม่ยากค่ะเข้าใจง่ายปิ่นภักดิ์เข้าใจง่ายเป็นความรักแบบน่ารักมากสำหรับ
storyline น่ารัก
น่ารักมากใช่ค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องมันย่อยง่ายแน่นอนดูไม่ยากแน่นอน
ง่าย ง่ายมากค่ะ
แสดงว่ามัน
หนังรักหนังรัก
หนังนะ
ไม่ได้ดราม่าจ๋าเลย
โอ้เออ
ว้า
โอ้โห
ย
ดราม่าก็มีค่ะแล้วก็หนักหนักด้วยค่ะ
ใช่ มันเป็นการไล่ไล่
อุ๊ย แสดงว่าเราละครดราม่า
ไล่เลเวลมากกว่าว่ามันเป็น
ไล่เลเวลไปเรื่อย
ใช่
ไล่เลเวลแบบเราจะมีหลายๆ look ในซีรีส์ตั้งแต่แบบเด็กๆ
อ่า
จนกระทั่งทำงาน
น้อง ใช่จนกระทั่งจบเรื่องก็
อ่า งั้นแสดงว่าซีนกุ๊กกิ๊กก็ไม่เบาก็น่าจะ
เป็นแต่ละ look
ๆเออ
กุ๊กกิ๊กกันแบบกุ๊กกิ๊ก
กุ๊กกิ๊ก
อ้า
กุ๊กกิ๊กค่ะ
<laughs> กุ๊กกี
กุ๊ก้กิ๊กไม่เบา เยอะเลย
ตามภาษาคนรักกันของอันนี้ก็ปิ่นใช่
ใช่
แต่เดี๋ยวแต่เรื่องนี้มันรักแบบมีชาติตระกูลเนอะเรื่องแบบว่าเรื่องของในวังอะไรอย่างเงี้ยมันมาแตกต่างจากเรื่องโน้นมากน้อยขนาดไหนเรื่องก่อนหน้า
อ่า อ่า
เรื่องนี้เขาก็มีชาติตระกูล
นี้ที่ เออ
เรื่องนี้มันมีความแบบ ราชาศัพท์ความ
อ่า
โอ้
ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ยเยอะแล้วก็พอมันเป็นพีเรียดอ่ะมันจะมีความ หัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแบบเออประมาณนั้นเนาะ
แต่ว่าอันนินอะ จะคิดไม่เหมือน
อืม
ใครเลยเพราะเขาไปเรียนนอกมา
ใช่
ใช่แล้วก็จะเอามาแทรกใส่คุณปิ่นเยอะอยู่
อืม
งั้นแสดงว่าซีน NC ก็มีความละเมียดละไมพอสมควร
มากค่ะละเมียดสุด
<laughs> ละเมียดละไม
แปลสิ
แปลสิแปลสิแปลให้ฟังสิละเมียดละไมไหม
ความละมุน
ๆละเมียด
ความ
มันยังไง
ละไม
ละมุน
ละมุนเหรอคะละมุนละมุน
เออใช่เออแบบละเอียดอะไรประมาณนั้นเออ
นะอ๋อ ละมุนละมุนค่ะ
เราเคยอยากแบบว่าเอาชุดที่เราใส่เข้าแสดงไปแบบเดินเล่นใส่ชุดไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ชุดนี้ก็ได้นะ
ได้ไหม
ชุดนี้เดี๋ยวหนูไปใส่ไปช้อปปิ้ง
เออชุดนี้ก็ได้อยู่
คนขายให้ตั้งแต่หน้าห้างนะ
ต้องไปไหนคะ
ข้าม เอออ่ะพอเรื่องนี้มาแบบเจอกันอีกครั้งอ่ะ
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบการทำงานร่วมกันมันเป็นยังไงบ้าง
โฟลว์ขึ้นไหม
เออมัน flow ขึ้นในด้านไหนบ้าง
เหมือนเดิมนะ
อืม
สำหรับนกสำหรับฟินเหมือนเดิมก็ ทำงานกันเหมือนเดิมเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีอะไร มีอะไรยากภาษายากอย่างเดียว
ภาษาอย่างเดียวเลยแต่ว่า
ภาษายากอย่างเดียว
ต่างคนต่างเข้าใจ
อืม
ว่าเออมันก็ยากจริงๆอะ
ใช่
แต่ว่าการทำงานของเราคนในการที่จะแบบรับส่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเรื่องโน้นไหมมันดีมันรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันง่ายกว่าในการที่แบบเอ้ยเราส่งไปแล้วเขารับมาแล้วก็โต้กลับได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ยากกว่า
ยากกว่าใช่ไหม
ไหมรู้สึกว่าเรื่องฟินรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากกว่าเพราะว่าด้วยบทด้วยอะไร
ภาษามาอันนี้ด้วยที่ต้องมาคิดอีกทีนึง
ภาษา ใช่
อ่าต้องมาแต่เราต้องแปลความ
มันไม่สามารถเปลี่ยนบทได้เลยอะค่ะแบบ
อืมอืม
มันไม่สามารถจำแค่ความเข้าใจได้อะมันต้องจำบท
อืม
อืม
ทั้งหมดแบบ
เขียนยังไงก็อาจจะในบางครั้งที่เราอาจจะแบบตัดคำนี้คำนั้นได้แต่ว่าน้อยมากๆค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แสดงว่า improvise ไม่มีเลยสำหรับเรื่องนี้
ไม่ยากยากมากค่ะอิมพอไว้ไม่ได้เลยเพราะว่าพออิมพอไว้ปุ๊บคำปัจจุบันพูดออกมา
ยากยากค่ะ ผิด <laughs> ผิดละผิดละค่ะ
ไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
มีคำหรือประโยคไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำความเข้าใจกับคำคำนี้ยากจังมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
เข้าปากสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็เยอะนะ <laughs> แต่ว่า
ที่เรายังพอนึกได้ตอนนี้เอ๊ะคำนี้
ทุกคำเลยค่ะ <laughs> จะเริ่มจากคำไหนดี อืม
พี่ตักใสนะยากอันเนี้ยสำหรับฟีน
ตักใสเหรอ
จากสาย
พี่ตักใสเสียชีวิตอะไรประมาณเนี้ยสิ้นชีพพี่ตักใส
พี่ตักใสพินชีพี่ตักใส
อคันตุกะ <laughs> อคัน
อะอาคันตุกะก็
อคันตุกะ
กะคันตุกะ
ยากแขก
แค่
พอใส่ในแบบว่าใน sentence ยาวๆอะ
ใน dialogue นั่น
อคันตุกะกลายเป็นอะไรไม่รู้ที่เราพูดออกมา
ใช่ เราต้องมานั่งแปลอีกว่าแบบคำราชาศัพท์แปลว่าอะไรใช่มีหลายคำที่ยากค่ะ
คือว่าอะไร เรื่องอ่ะเรื่องนี้คุณดูจะได้อะไรอ่ะสำหรับ
หนึ่งเลยคือได้อันนี้แหละซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่จะได้เห็นว่าแบบประเทศไทยมีอะไรบ้าง
ใช่ รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
ใช่อยู่ในนี้เลยใช่ค่ะแล้วก็ความน่ารักเนาะของปิ่นกับอนินน่ารักมากค่ะอืม
หนูรู้สึกว่าเขาเป็นคู่หนึ่งที่ไฟ like ไฟที่จะอยู่ด้วยกัน
อืมเขาต่อสู้กับความรักเยอะมาก
มากๆแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเขาก็ต่อสู้
ๆอืม
อย่างในความที่มันเป็นพีเรียดอะแต่ว่าเราเบกกี้อย่างเงี้ยเราเป็นฝรั่งเราจะทำให้แบบผู้ชมอะก้าวข้ามตรงนี้ของเราไปได้ยังไงบ้างลูก
คือจริงๆตอนแรกอะหนูก็พยายามที่จะแบบ เบรกคำให้พูดไทยให้ชัดที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าก็ อาจจะยังมีบางคำที่ไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่หนูก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเสน่ห์บางอย่างก็ได้นะจะแบบน่ารักก็ได้
อ่า
อืมใช่
เพราะว่ามันคือตัวละครของอันนี้ที่เรา เอาออกมาค่ะใช่
ใช่เพราะว่าบ้านเขาเป็นลูกครึ่งหมดเลยใช่
<laughs> หน้าตาเหมือนหนูหมดเลย
ในเรื่องก็คือตรงแล้วตรงแล้วใช่ไหม
เออเห็นไหมล่ะ
อย่างนี้แสดงว่าคือแบบว่าแฟนๆน่าจะต้องมาหลงรักตัวละครทั้งสองตัวนี้อีก แน่นอน
อยากให้หลงรักค่ะ
หลงรักหมดเลยทุกตัวละครน่ารักมาก่ค่ะใช่ทุกทุกทุกตัวละครเขาจะมี
ใช
character ของเขาที่แบบ น่ารักเนาะ
ใช่ใช่ในแบบของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีชวนแฟนๆมาใส่ชุดกับแบบเราแล้วมาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ challenge กันหน่อยไหม
อ่า
ว้าจะมีหรือเปล่า
จะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่าหนูไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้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 
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
งั้น
อืม อ่ะไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
งั้นเดี๋ยวอยากให้ฝากไปแบบว่าลองเป็นแบบ character ในตัวละครสักนิดนึงไหมอยากเห็นความน่ารักก่อนสักหน่อยในวันปิดกล้องเออฝากแบบ
อ่า
character ตัวละครนิดนึง
ฝากแบบคุณปิ่นอะไรเงี้ยเหรอคะ
อ่ะฝากแบบคุณเป็น
ใช่
อ๋อคุณปิ่น
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าย
ทำได้ไหม
ปกติก็ <laughs> สวัสดีเพคะยีปิ่นเองนะคะก็ ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะเพคะรับชมเร็วๆนี้เพคะ
ว้า อันนี้จะเป็นยังไงนะจะแบบว่า
อ่ะอันนี้จะต้องแบบแข็งๆนิดนึง
เขาจะแบบว่า
เก่ง
เขาคงแค่แบบว่าไปดูเป็นพักด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะ ลุยๆหน่อย
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Insert ครับ
นี่จะได้ดูตอนไหนแล้วนะ
ไล่ไปทุกกล้องใครไม่ได้ยกมือนะ
ค่ะ
น้องจะได้มองพร้อมกันนะลูกนะ
นี่นะหนึ่งสองสาม ต่อกล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูกฟรีนเบกกี้กล้องจอยนะคะหนึ่งสองสามค่ะไปที่จอยกล้องขวาค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ กล้องจอยขอบคุณค่ะ
ขอทางขวาหน่อยค่ะ
จอจอ
เขารู้คิวมากเลย เขารู้คิวมากเลย
อันนี้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ขอพี่จอยอีกคนนึงค่ะ
กล้องจอยนี้ลูก
หนึ่งสองสามครับขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
หัวใจ
เอาปีนปีนปีนค่ะกล้องนี้ค่ะ โอเคค่ะ
เอามาหัวใจมาตรงกลางหน่อยตรงนี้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  เจมินด้วยค่ะ
ไม่ไม่
กล้องนี้ต่อนะจ๊ะกล้องนี้นะจ๊ะสองสามค่ะ
พี่น้องเบนขอกล้องนี้หน่อยจ้า ขอท่าใหม่ได้ไหม โอเค
ขอด้านบนด้วยนะคะ ขอกล้องนี้ได้ไหมคะพี่เพียนพี่เพ
น่ารัก
ค่ะ
ขอท่าหยิกแก้มให้หน่อยนะคะหยิกแก้มหน่อยลูกหนึ่งสองสามหยิกแก้มน่ารัก
ลูกคู่
เออเอาแบบไม่
ลูก